เอาแบบหนึ่ง
อ่าสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กัน ตอนนี้เราติดอะไรก็ไม่รู้ โอเค ใส่เครื่องแล้วก็บินกันเลย <laughs> เดี๋ยวบังไปหน่อย ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ ที่ ที่ไหนเอ่ย คอมเมนต์มาใต้ลิงก์ได้เลย เก็บดอกดอกไม้ ดอกไม้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ระวังโดนกล้องนะ
Oh my god, it's so much. อะไรเนี่ย โพสท่า อู้ร้านทำเล็บ ร้านทำผมสิ นั่งเลยนั่งเลยทำไมเวลาเรา ไหนเวลากระโดด อู้เวลากระโดด เวลากระโดดสังสวย นี่ผู้หญิงคนนี้ เราต้อง Yes. Oh my god เป็นอะไรที่น่ารักมาก Let's go. Do you have to เขาให้เราขี่หลังอะ แล้วก็ขับมัวสัวเสด็จ Happy day. Oh my god. เขาให้รถคันนี้ของกับเรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหารถ ที่เราขับ อ่ารถนี่แหละ Let's go Let's go ขึ้นไปบนยอดเขา โอเค บ้านนี้แหละที่เราต้อง มากระโดด We are show. Let's go, let's go. เรามาหาคนที่อยู่กัน หนูชอบ acting ตอน หนูชอบ acting ตอนกระโดดมากเลย เพราะว่าอะไร มันกระโดดสวยแล้วเราไปนอนในนี้ทำไมอ่ะ แล้วเป็นเด็กเหรอ เราไม่ใช่เด็ก สวัสดีฮะ Hmm.
I love you.
Hey.
I love spending time with you. Will you be my friend?
ว้าว
I love spending time with you. I need a hug.
มันพูดได้
Let's be friends.
โอเค กดออกมาอ้ามันนี่กว่า เขาตื่นแล้วแล้วก็มาดูเราด้วย เย้เย้ Do you have allergic? No. Oh my gosh. เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรอ่ะ มัน Do you have allergic? จะเป็นยังไงเราจะตายหรือโอ้โห กระเด็นเฉยๆนั่นแหละ กระเด็นเรากระเด็นอ่ะ เนี่ย กระเด็น เรากระเด็น เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาไม่งั้นเราจะกระเด็นเหมือนเมื่อกี้เลย เอาทำไมเขาจมอ่ะ จังหวะนี้แหละทุกคน โอเค เดี๋ยว กด กด มา จุดชมพู เอ้ย จะปล่อยทำไม ปล่อยทำไม มาแล้ว มาแล้ว เอาเอาโอเค เรา เราต้องกดให้เขา กด กดสิ อืม กดเถอะไป ไป กดให้เราเลย thank you หลายๆ เขาก็ขึ้นไม่ได้ thank you หลายๆด้วย
เอาไปดิ
กดสีชมพู กดสีเขียวให้หน่อย โอเค thank you หลายๆ เฮ้ย ก็ มีคนแอบมองเราอยู่ วี วี โอเค มีคนยังไปอยู่ไหม น่าจะมีแค่นี้แหละ
ไม่บังกล้อง
ฮัลโหลช่วยด้วย ไปไม่ได้อะ มันต้องทำอะไรอ่ะ อะไร มีแต่แพงๆทั้งนั้น ไม่เอา กดเก็บเก็บเก็บ ฮัลโหล ช่วยหน่อย อันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ เนี่ย อ่านว่าอะไรปะ
ทำงานร่วมกันเพื่อข้าม
แต่ว่าเขาไปกันหมดแล้วว่า
อ่าโอเคครับเดี๋ยวตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ถ้าอยากให้ผม Film Channel TV หรือว่าน้องฟาเดียเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ